หวัดดีจ้ามากินข้าวข้างนอกบ้านพี่น้อง กองข้าวมื้อนี้ก็ได้อีหยังกินไว้ติกับข้าว มีสตอมีขนมเส้นขนมจีนแล้วก็ผัก อันซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้แล้วก็ผักมีสำเนียงแล้วก็ผักกาดแล้วก็ปลา ไปกินร้านอาหารไทยเมื่อวานข่อยกินไปครึ่งนึงมันเหลือครึ่งนึงข่อยก็เลย ห่อกลับมาบ้านเราด้วยปลา นั่นเลยค่ะ ไทสันนี่ โอ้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  มากระไรโอ้ยเนาะ บ่เอาเด้อลูก บ่ให้กินแล้ว บ่ให้มันกินน้ำเพราะอย่างปกติ ข่อยเพชรมันกินให้มันกินเราตอนเนี้ย เรื่องของเรื่องก็คือ ยุ่งยากน้ำลายทั้ง
Jag har korv.
สิเกีย อย่ามัน
Hur många vill du ha?
อย่ามาอายุบ่ยืน ปลา ไปตรงนี้เนาะค่ะเนาะ
<laughs> Du orkar inte så många. Jag gör två till dig, så inte du orkar två heller.
โอ้ย ผัวก็ได้ กินนั่นพี่น้อง กินอัน เขากินผักกินสิ
Ja, det
หมอน้ำยาขนมเส้น ซุปหน่อไม้ ผักเศษแก่ เขาเลือกกินอาหารเราอย่าเลือกกินของที่มันอ้วน หุ่นดีเขาจอยแล้วเขาจะไปกินของอ้วนกลับไป เห็นไหม
I don't know why den där var
น้องมันเจอข่อยเล็กน้อย พี่นี้ อัน ตัวกินข่อยว่าได้ปากกว้างตัวกินเจ้าบ่คือปาก คือในคลิปนึง ข่อยกินข้าวคำไง ตัวกินข่อยปากข่อยบ่กว้าง ลูกอีสาน
Vad käkar du för något?
อยู่นี่บ่ได้กินทุเรียนหรอกค่ะ กินทุเรียนหลายมันก็ กินดูหลายมันก็อ้วนดอกทุเรียน กินทุเรียน หาภู อ้วนไปอยู่2 กิโล3 กิโล
Vänta,
ปกเกษตรแก่จ้ะ
Ketchup, ketchup.
เนื้อปลานี่เนี่ยมันบ่อ้วนพี่น้อง ดูดแม่มันหลุด
Inte så bra.
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย บ่กินปลา
Där, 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 där.
ว่าบ่กินบ่ใครกินปลา เฒ่ามากิน อายุหลายมันก็กินไปทั่วเก็บทั่วแดนแล้วค่ะเนาะ
Korv, korv, korv på fredag. Korv, korv, korv och korv, korv.
สะระแหน่
Har vi inget glas, pappa?
ข้อยซุปหน่อไม้ใส่ผักขามด้วยค่ะเนี่ยใส่ผัก ขา
Vi måste göra det som skiljer.
มันบ่เห็นเป็นสีเขียวมันบ่ ก็อุ่นมัน ข้อยซุปใส่ผักขาสด ใส่ผักสะระแหน่หลายๆใส่ผักขาสดหลายๆ ไม่ได้ข้อยสิกินข้อยก็เลยอุ่นโทษ ถึกข่อยด่า มันถึกด่าดอกถึงเมียจม เฮ็ดให้แล้ว ระเบียงบ้าน วังหนึ่งอันนี้เด้อ หลังท้ายทอดสด ข่อยด่าแล้วเมื่อวาน เลิกงานเมื่อมื้อนี้แล้วจ้างคนมาออกขนของออกให้ข่อย โอ๊ย กินผักเนาะกับปลา กินผักเยอะๆ สตอใช่ค่ะ กินบ่อ้วน กินบ่เฒ่า พี่น้อง บ่มีหนอนดอกจ้ะ บัดสิว่าอีนี่มีแต่ที่กินบ่กินอ่ะ เห็นบ่ข่อยกินข้าวอย่าครับ นับคำได้บ่ข้าว ถ้า จะว่าอย่าเว้าว่าข่อยจังซั่นจังซี่เนาะ ข่อยกินไฟเบอร์ ถ้าเฮากินข้าวเป็นข้าวเป็นอิหยังเข้าไปเยอะจ้ะ เป็นเนื้อข้าวเป็นข้าวนะ ข้าวมีน้ำตาลแม่นบ่ กินได้บ่หลายแต่มื้อนี้ ข่อยกินผัก มันไปนำกันได้ ถ้าปั้นแต่ข้าวกินบ่พอ จักคำ มันอิ่ม นี่ข่อยกินผักพี่น้องกินผัก ขนมจีน ไปบ่ได้อีกแล้วมื้อนี้ ปกติข่อยฟาด ขนมจีนข่อยก็สิกินให้มันหมด ถ้วย มันอิ่มกินผักไปนำกินผักเยอะๆกินผักเยอะๆเฮาก็กินข้าวได้น้อย เฮาก็บ่อ้วน เนาะเฮาจ่อยแล้วเฮาลดแล้วเฮาก็บ่ต้อง ไปกินของมันเยอะแยะ แม่นบ่เฒ่า มันบ่อ้วน บ่ได้อัดคลิปบ่พี่น้อง <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บ
Korv.
กิว ฮะ อะไรนะ เห็นป่ะน่ะ เอียงข้างๆดิข้างๆดิซ้ายไปซ้าย ลดไป8 โลกว่า ทีนี้เราก็บ่ใครกินอีหยังที่มันอันนี้แล้ว โอ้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  <laughs> น่าเกลียดมากเลยผัวฉัน
Mm. Gott.
กดไหม เอาแนวอันกิ้มนั่นไปกิ้มปันซุปน้ำไม่กินบักพี่บ้า โอเคเจ้าค่ะไปแล้วค่ะ สกี้คอเมีย มูน่ามาม่า <laughs> สกี้คอเมีย <laughs> แม่นาง
แม่
โอเคเหม็นใครโอเค
Pappa.
ไปแล้วจ้า